มื้อนี้น้องยาสิพาทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมสวนแก้วนาคำของพยาบาลลักษณ์ค่ะ หรือที่หลายๆ คนรู้จักกันในนามหมอรักค่ะ เสร็จจากงานประจำลาวก็สิฟ้าวเข้ามาในสวนเพื่อจะมาปลูกต้นไม้ดูแลสวน รวมไปถึงการพักผ่อนท่ามกลางสวนที่ลาวปลูกเอง ลาวบอกว่าเฮ็ดงานมาเหนื่อยๆ พอเข้าสวนแล้วหายเหนื่อยเลยจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของเพิ่น น้องยาก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวสวนจ้า
บ้านสวนแก้วนาคำนะคะ จะอยู่ที่บ้านหนองปรือพัฒนา ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา หลายๆ คนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านเหลื่อมก็สิยังบ่ทันได้รู้จักบ้านสวนแก้วนาคำนะคะ บ้านสวนแก้วนาคำเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันได้เสร็จ 100% ค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้เปิดโอกาสให้คนข้างนอกได้เข้ามาเยี่ยมชม บ้านสวนแก้วนาคำนะคะ ก็สิมีพันธุ์ไม้ที่เยอะมากๆ มากกว่า 100 ชนิดค่ะ คันสิให้น้องยามานั่งไล่ให้ฟังก็คือสิไล่บ่เบิดค่ะ หลายอีหลี แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่าเพิ่นเปิดโอกาสให้มาเยี่ยมชม ก็อยากให้ทุกคนได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวกันค่ะ แต่มื้อนี้น้องยาก็เอาบรรยากาศมาให้ชมไปเพลินๆ ก่อนจ้า
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป เราซึ้งกันมั่นฤทัย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสง โลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจ